ว่าคนบรรลุธรรมจะเป็นแบบไหน นะบางคนนิ่ง เฉย เรียบ เงียบ ไม่พูด เราเหมือนว่าเขาบรรลุธรรม บางคนพูดมาก สารพัดเป็นเจ้าแม่งาน เดี๋ยวเอานั่นมา เดี๋ยวนี่มาอย่างนั้นอย่างนี้ บางคน ไปถึงแล้วเอาของกินของอะไรใส่ปิ่นโตของเรากลับมาบ้าน บางคนเสียสละมากมายมีแต่ให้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  นะคะ สิ่งที่เราเห็นเราอยากรู้ว่าคนบรรลุธรรมเป็นแบบไหน การที่เราจะรู้ว่าคนไหนบรรลุธรรมได้หรือไม่ได้ ได้ขั้นไหนถึงตอนไหน เราจะต้องสัมผัสพูดคุย ธรรมะที่เราเห็นทั่วไปตามวัดเราไปทำบุญสังฆทานทำบุญกฐินทำบุญไปวัดแต่ละวันแต่ละวันที่เราไปวัดกราบหยาดน้ำอะไรต่างๆนั้น เป็นธรรมะโลกิยะไม่ทำให้พ้นทุกข์ นะคะ แต่ธรรมะที่ครูฐปณีพูดถึงว่าบรรลุธรรมที่ครูฐปณีพูดถึงนั้น คือการบรรลุธรรมโลกุตระ ที่ธรรมะพระพุทธเจ้า ท่านทรงตรัสรู้ นะคะ เป็นธรรมะที่ พ้นทุกข์พ้นสุข ให้เราก้าวสู่นิพพานได้ นะคะ พี่น้องอยากจะเข้าสู่นิพพานอยากทุกคนอยากพ้นทุกข์ทั้งนั้น แต่สิ่งที่ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูฐปณีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้ครูฐปณีก็มาพบกับพี่กับน้องทุกคนนะคะฐปณีในช่อง YouTube ธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์หรือจะช่องธรรมะ หรือจะช่อง Facebook ครูฐปณีที่เป็นบุราไก่ที่เป็นภาษาอังกฤษ หรือจะเป็นฐปณีบุญเฉลียวนะคะ ในช่อง Facebook ที่เป็นชื่อภาษาไทยก็ได้นะคะ พี่น้องสะดวกตรงไหนนะคะ พี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไร เรามาแลกมาเปลี่ยนกันนะคะ พี่น้องคะ เราเคยสงสัยไหมว่าเราบรรลุธรรม คนที่บรรลุธรรมเป็นอย่างไร คนไม่บรรลุธรรมเป็นอย่างไร นะคะ คนบรรลุธรรมเป็นแบบไหน พี่น้องคะ พี่น้องเคยไปวัด ทุกคนเคยไปวัด ไปทำบุญเยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุญนั่นบุญนี่ ไปทำนู่นทำนี่ ทำบุญสังฆทาน ทำบุญกฐินอะไร เราไปเจอคนเยอะแยะเลยนะคะ พี่น้องเคยสังเกตไหมว่าคนบรรลุธรรมจะเป็นแบบไหน นะ บางคนนิ่ง เฉย เรียบ เงียบ ไม่พูด เราเหมือนว่าเขาบรรลุธรรม บางคนพูดมาก สารพัดเป็นเจ้าแม่งาน เดี๋ยวเอานั่นมา เดี๋ยวนี่มา อย่างนั้นอย่างนี้ บางคน ไปถึงแล้วเอาของกินของอะไรใส่ปิ่นโตของเรากลับมาบ้าน บางคนเสียสละมากมายมีแต่ให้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  นะคะ สิ่งที่เราเห็นเราอยากรู้ว่าคนบรรลุธรรมเป็นแบบไหน การที่เราจะรู้ว่าคนไหนบรรลุธรรมได้หรือไม่ได้ ได้ขั้นไหนถึงตอนไหน เราจะต้องสัมผัสพูดคุย ธรรมะที่เราเห็นทั่วไปตามวัดเราไปทำบุญสังฆทานทำบุญกฐิน ทำบุญไปวัดแต่ละวันแต่ละวันที่เราไปวัดกราบหยาดน้ำอะไรต่างๆนั้น เป็นธรรมะโลกิยะไม่ทำให้พ้นทุกข์ นะคะ แต่ธรรมะที่ครูฐปนีพูดถึงว่าบรรลุธรรมที่ครูฐปนีพูดถึงนั้น คือการบรรลุธรรมโลกุตระ ที่ธรรมะพระพุทธเจ้า ท่านทรงตรัสรู้ นะคะ เป็นธรรมะที่ พ้นทุกข์พ้นสุข ให้เราก้าวสู่นิพพานได้ นะคะ พี่น้องอยากจะเข้าสู่นิพพานอยากทุกคนอยากพ้นทุกข์ทั้งนั้น แต่สิ่งที่พ้นทุกข์นั้นเราจะรู้ได้อย่างไร เราจะ ไปหาอะไร สิ่งแรกที่เราต้องรู้ เราต้องเข้าหาผู้ที่เป็นสัตบุรุษ ผู้ที่เป็นผู้รู้ชี้แนะ นะคะ ธรรมะให้เรารู้ก่อน บางคนพูดมากรู้มากนะคะ ยกธรรมะ ยกพระไตรปิฎกออกมาเป็นเล่มๆเป็นฉากๆหน้านี้หน้านี้รู้หมดเลย แต่ พอปฏิบัติไปใกล้ชิดแล้ว มีความโลภศีลแต่ละข้อข้อหนึ่งถึงข้อห้านี้ไม่ ไม่พ้น เมื่อคุณบรรไม่บรรลุศีลทั้ง ห้าข้อแล้ว คุณจะยกพระไตรปิฎกมากี่เล่มก็ช่าง อ้างอิงเป็นตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่เลยรู้ทุกอย่าง แต่คุณไม่เกิดสภาวะ คุณก็ไม่ได้บรรลุธรรม เขาเรียกบุคคลนั้นว่าใบลานเปล่า รู้ทุกเรื่องยกเว้นสภาวะที่เกิดขึ้นในเรื่องของจิตใจของคุณ เมื่อคุณไม่รู้ตัวนั้นนะคะ ใครก็พูดได้คำพูด โอ้โห พูดเป็นฉากๆ การบำเพ็ญเพียร การบำเพ็ญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ การมีจิตใจที่เสียสละ แต่ ข้อหนึ่งคุณยังกินเนื้อสัตว์อยู่ ข้อสองคุณยังมีความโลภอยู่ คุณยังแฝงความโลภอยากได้ อยู่ในเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในโลกนี้อยู่ สาม คุณยังมีกาม คุณยังมีแต่งหน้าแต่งตา คุณยังมีเพื่อนสามีเป็นผู้ชาย ภรรยาเป็นผู้หญิง หรือหญิงรักชาย ชายรักหญิง หญิงรักหญิง ชายรักชายอยู่ คุณย่อมไม่ใช่ผู้ที่จะบรรลุธรรมที่มีจิตเป็นอัญญาธาตุนะคะ คนที่จะบรรลุธรรมนั้นจะต้องเข้าหาหมู่กลุ่ม มีหมู่ดีมิตรดีสหายดีอันดับแรก อันที่สองคุณต้องมีสถานที่ที่เป็นสัปปายะที่ก่อ ก่อให้คุณ เป็นปัจจัยให้คุณได้บรรลุธรรม อันที่สาม ต้องมีสัตบุรุษผู้เป็นผู้รู้ ชี้แจงให้คุณรู้ ชี้แนะสั่งสอนอบรมธรรมะที่เป็นโลกุตระจริงๆของพระพุทธเจ้าให้คุณรู้ พอรู้ก็ชี้ทางสว่างของคุณ ให้คุณรู้ไปชี้แนวทางคุณต้องไปอย่างนี้นะ ศีลข้อหนึ่งคุณต้องปฏิบัติอย่างนี้ ข้อสองคุณต้องปฏิบัติอย่างนี้ และศีลข้อหนึ่งถึงข้อสามคุณบริสุทธิ์ผุดผ่อง คุณปฏิบัติได้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ข้อสี่มันก็จะตามมา ข้อห้าก็จะตามมา และทุกๆข้อก็จะตามมา ถ้าตราบใดที่คุณไม่มีมิตรดีสหายดี คุณไม่มีสถานที่สัปปายะ คุณไม่มีสัตบุรุษผู้ที่จะชี้แนะชี้นำความรู้ที่จะเข้าสู่โลกุตระของพระพุทธเจ้า คุณก็ยากค่ะ ที่คุณจะเข้าสู่ธรรมะ เนื้อแท้ของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง คุณก็แค่ได้ไปวัด ไปใส่บาตร ไป ทำบุญ นะคะ ไปวัดไหนที่มีพระพุทธรูป คุณก็ไปกราบพระพุทธรูป แล้วก็หยอดเงิน ใส่ตู้บริจาค จุดธูปจุดเทียน แล้วก็ขอพรจากพระพุทธรูป สิ่งนี้เอง คือ ธรรมะโลกิยะที่พี่น้องชาวพุทธทั้งหลายเป็น แต่ธรรมะโลกุตระของพระพุทธเจ้า คุณต้องมีอย่างที่ครูฐาปนีพูด คือหนึ่ง คุณต้องมีหมู่มิตรดีสหายดีที่จะขัดเกลาขัด เอากิเลสคุณออก อันที่สอง คุณต้องมีที่สัปปายะ เป็นหมู่กลุ่มที่ทำให้คุณสถานที่ที่ทำให้คุณพ้นทุกข์ตัวนั้นได้ อันที่สาม คุณต้องมี ผู้ที่เป็นสัตสัตตบุรุษที่แท้จริง เป็นผู้รู้นะคะ ค่ะ พี่น้องคะ มนุษย์ทุกคนเกิดมาบนกองทุกข์ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป คนที่จะเอาทุกข์ออกจากจิตจากใจของคุณได้ไม่ใช่ใครหรอกค่ะ ตัวเราเท่านั้นนะคะ ค่ะ เรามาช่วยกันเอาทุกข์ออกจากใจของเราแม้วันละเล็กละน้อย ก็ทำให้จิตเราสงบขึ้นมาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ครูฐาปนีค่ะ